ทีนี้ขยเยอพอสูงขึ้นไปก็มาถึงคำว่าความเกิดชาติหรือความเกิด คำว่าความเกิดหรือชาติในภาษาคนนี่หมายถึงการคลอดจากท้องแม่ คนคนหนึ่งก็คลอดทีเดียวเท่านั้นแล้วก็เลิกกันอยู่ไปจนกว่าจะตายเน่าเข้าโลง ความเกิดมีครั้งเดียว เกิดจากท้องแม่อย่างนี้เป็นความเกิดตามภาษาคน ส่วนคำว่าเกิดหรือความเกิดในภาษาธรรมะนั้น หมายถึงความเกิดแห่งความรู้สึกว่าตัวฉันหรือตัวกูก็ตาม ที่เกิดขึ้นมาครั้งหนึ่งหนึ่ง ในจิตใจของคนเราเป็นประจำวัน คนธรรมดาก็เกิดได้มากครั้งถ้าเป็นคนดีก็เกิดได้น้อยครั้งถ้าเป็นพระอริยเจ้าก็ยิ่งเกิดน้อยลงไปอีกกระทั่งไม่เกิดเลย เมื่อใดเกิดความรู้สึกว่าตัวฉันอย่างนั้นอย่างนี้ เล่าเล่าขึ้นมาในใจ กระทั่งเป็นตัวกูขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้ เมื่อนี้ก็เรียกว่าตัวฉันเกิดขึ้นมาคราวหนึ่งเรียกว่าความเกิด นั้นความเกิดจึงเกิดได้ หลายหลายครั้งแม้ในวันหนึ่ง คิดไปอย่างสัตว์เดรัจฉานก็เกิดไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเดียวนั่นเอง คิดไปอย่าง คนก็เกิดเป็นคนเดียวนั่นเอง คิดไปอย่างเทวดาก็เกิดเป็นเทวดาเดียวนั่นเอง เพราะชีวิตอัตภาพสุขทุกข์หรืออะไรเหล่านี้ท่านกำหนด ไว้ด้วยความเกิดขึ้นแห่งจิตขณะหนึ่งหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นคำว่าความเกิดในภาษาธรรมะนั้นหมายถึงเกิดแห่งความรู้สึกว่าตัวฉันหรือตัวกู นี่เป็นเกิดภาษาเป็นความเกิดในภาษาธรรมะ ความเกิดในภาษาคนหมายถึงเกิดจากท้องแม่ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องความเกิดนั้นบางคราวก็แสดงในภาษาคนก็มีเหมือนกันนะเมื่อพูดตามธรรมดา แต่ถ้าพูดในเรื่องธรรมะชั้นสูงเช่นเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นต้นแล้ว คำว่าความเกิดนั้นท่านพูดในภาษาธรรมะ ไม่ได้หมายถึงเกิดจากท้องแม่ แต่หมายถึงเกิดขึ้นแห่งอุปาทานว่าตัวตนหรือของตนตัวฉันหรือของฉันตัวกูหรือของกูเป็นต้น